24 เมษายน 1921 มีรายงานข่าวในหนังสือพิมพ์ The Times จากประเทศอังกฤษว่าด้วยคดีชายสองคนซัดกันในโรงหนังกลางกรุงลอนดอน เพราะจำเลยเดินเบียดโจทก์ให้หลีกทางขณะเพลง God Save the Queen กำลังบรรเลงอยู่บนจอ แถมยังไม่ยอมถอดหมวกแสดงความเคารพอีกด้วย โจทก์เห็นแล้วอดใจไม่ไหว จึงยื่นมือไปถอดหมวกจากหัวจำเลย โดนจำเลยกำหมัดซัดสะเดาฝุ่นตลบไปสองหมัด โรงหนังกลายเป็นเวทีมวยจำเป็นไป สุดท้ายศาลตัดสินปรับจำเลย 40 ชิลลิงในข้อหาทำร้ายร่างกาย นี่คือข่าวเก่าที่สุดที่เรารับรู้เกี่ยวกับกรณีไม่ยืนในโรงหนังเมื่อ100 กว่าปีก่อน ซึ่งปัจจุบันธรรมเนียมดังกล่าวหายไปจากโรงหนังอังกฤษแล้ว แต่วัฒนธรรมยืนเคารพเพลงชาติและเปิดเพลงสรรเสริญกษัตริย์ในโรงหนังไทย ยังเป็นดราม่าระดับชาติอยู่ ทั้งออกข่าวระดับประเทศมีคนถูกทำร้ายเพราะไม่ยืนในโรงหนัง เป็นเรื่องร้อนที่แม้แต่นายกรัฐมนตรีเองยังต้องออกมาพูดเรื่องยืนยืนนั่งนั่ง
ไม่กล้าคนอยากยืนไม่กล้ายืนเพราะดูนี่อะไรอย่างเงี้ยเราต้องกล้าหาญในการที่จะยืนผมเข้าใจนะไม่ได้บังคับ
เรามาดูกันว่าประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาพอจะบอกอะไรเราได้บ้าง
ว่าทำไมไม่ยืนอ่ะ มีขาทำไมไม่ยืน
ทำไมไม่ยืนเพลงสรรเสริญ ไม่ยืนเพลงสรรเสริญไม่ต้องอยู่แผ่นดินนี้
ตั้งแต่มีไอ้ปวินอีหงอกเจียมานี่แหละ เด็กสมัยนี้ก็ไม่ยืนเคารพเพลงสรรเสริญในโรงหนังแล้ว ไปเชื่อตามคนพวกนี้
เรื่องเล่าข้างต้นอาจจะชวนให้คนไทยงงว่าทำไมจำเลยเดินออกจากโรงหนังตอนเพลงขึ้น เพราะในช่วงเวลานั้นเพลง God Save the Queen จะบรรเลงหลังจากที่หนังจบลง ธรรมเนียมยืนในโรงหนังที่ริเริ่มในอังกฤษนั้นไม่ได้มีมาตั้งแต่กำเนิดภาพยนตร์ แต่เกิดจากผู้บริหารโรงหนังในเวลานั้นไปหยิบยืมประเพณีจากโรงละคร ซึ่งมีข้อบังคับทางกฎหมายให้บรรเลงเพลง God Save the Queen ทุกครั้งหลังการแสดง ที่โรงหนังต้องทำแบบนั้นก็เพื่อพยายามจะยกระดับสื่อประเภทใหม่นี้ ที่ชนชั้นสูงดูแคลนว่าเป็นเพียงนวัตกรรมฉาบฉวยสำหรับชนชั้นล่างให้ดูดีมีวัฒนธรรมขึ้น ประเพณียืนในโรงหนัง เป็นเหมือนรัฐธรรมนูญฉบับวัฒนธรรมร่วมกัน ระหว่างเจ้าของโรงกับคนดู ไม่มีกฎหมายอะไรบังคับให้เล่นเพลงหรือบังคับให้ยืนหลังหนังจบเลย ปัญหาประเภท มึงเป็นคนอังกฤษหรือเปล่า จึงมีอยู่เรื่อยๆ ในประวัติศาสตร์โรงหนังอังกฤษ ปี 1938 มีเหตุหญิงสาวคนหนึ่งตบหน้าหนุ่มไอริชเพราะหนุ่มคนนั้นลุกขึ้นหันหลังให้จอภาพพร้อมร้องเพลงชาติเวอร์ชันลามก หรือปี 1950 ก็มีแม่บ้านอีกคนส่งจดหมายมาตัดพ้อลงหนังสือพิมพ์ Daily Mirror ว่าตนเองเลิกไปดูหนังเพราะคนในโรงภาพยนตร์ประพฤติตัวต่ำช้า คนกว่า 2 ใน 3 เดินออกจากโรงทันทีที่เพลงขึ้นบ้าง เปิดตลับแป้งมาผัดหน้าบ้าง
Your parents never teach you.
ทำให้เธอเบื่อที่จะไปโรงหนัง และเห็นพฤติกรรมเยาะเย้ยพระเจ้าอยู่หัวนี้ซะเต็มประดา มีบันทึกเกี่ยวกับการไม่ยืนในโรงหนังเป็นล่ำเป็นสัน มีกระทั่งหนังที่ทำซ้ำเหตุการณ์คนวิ่งออกจากโรงโดยที่เพลงยังบรรเลงไม่จบ ในทศวรรษที่ 40-50 กลายเป็นช่วงที่ธรรมเนียมยืนในโรงหนังคึกคักมากเพราะอยู่ในช่วงสงคราม ภาพลักษณ์กษัตริย์กับชาติกลายเป็นเรื่องที่แยกกันไม่ออก กษัตริย์ที่ไม่มีอำนาจเด็ดขาดทางการเมืองกลับเป็นภาพแทนของชาติและครอบครัวเครือจักรภพที่กระจายอยู่ครึ่งโลก วันเวลาผ่านไป มหาอำนาจโลกเปลี่ยนมือไปสู่อเมริกาและโซเวียต ความจำเป็นในการตอกย้ำสัญลักษณ์ของชาติค่อยๆ ลดลง พร้อมกับกระแสความคิดที่ก้าวหน้ามากขึ้น ปัญหายืนยืนนั่งๆในโรงหนังอังกฤษก็จบลงด้วยการยกเลิกประเพณีไปในช่วง 1970 ยิ่งพอมาถึงปี 1990 ที่ที่จะได้ยินเพลง God Save the Queen ก็เหลือแต่งานวันเกิดของ Queen และเชื้อพระวงศ์เองกับเทศกาลกีฬาบางแห่ง แต่ที่อังกฤษจบแล้ว ในประเทศไทยไม่จบตาม เพราะไทยดันไปรับประเพณีจากอังกฤษมาใช้เป็นเวลา100 กว่าปีแล้วเหมือนกัน เรายังหาบันทึกไม่เจอเลยว่าโรงมหรสพไทยริเริ่มประเพณียืนในโรงหนังขึ้นเมื่อไหร่ แต่น่าจะเริ่มต้นขึ้นในช่วงรัชกาลที่ 5 ที่นำประเพณีเปิดเพลงมาสู่สยาม หลังจากเสด็จประพาสสิงคโปร์ซึ่งเป็นเมืองใต้ปกครองของอังกฤษในช่วงเวลานั้น แต่งเพลงสรรเสริญพระบารมีมาเปิดในช่วงท้ายการฉายเหมือนกัน แต่ธรรมเนียมทั้งหมดนี้ดันมาเป็นเรื่องเป็นราวเอาก็ตอนสมัยที่มันเป็นกฎหมายในปี 2485 ผ่านพรบวัฒนธรรมให้ยืนเคารพธงชาติและเพลงสรรเสริญตามที่ต่างๆ แถมออกบทลงโทษเป็นค่าปรับกับจำคุกตามมาด้วย เพื่อสนองแคมเปญชาตินิยมในเวลานั้น ซึ่งไอคนที่ออกกฎหมายนี้มา ดันเป็นแก๊งคณะราษฎรอย่างปรีดีพนมยงค์กับจอมพลป.ซะงั้น แถมเมื่อจอมพลป.เป็นนายกในวาระแรก ก็ดันแต่งเพลงสดุดีพิบูลสงคราม เพลงอวยตัวเองไปบังคับเปิดตามโรงหนังอีกด้วย ซึ่งเป็นซิงเกิลที่ได้รับเสียงก่นด่าอย่างท่วมท้น ว่าทำไมกูต้องยืนให้ท่านจอมพลด้วย ไม่ใช่ในหลวงสักหน่อย สุดท้ายต้องยกเลิกธรรมเนียมนี้ไป เหลือเพียงเพลงสรรเสริญพระบารมีที่อยู่ควบคู่กับโรงหนังยาวมา แม้จะไม่มีข้อมูลว่ามีคนโดนปรับเพราะไม่ยืนเคารพเพลงกันมากน้อยเท่าไหร่ตลอดการบังคับใช้กฎหมายนี้ แต่ที่รู้แน่ๆ คือสังคมไทยเปิดเพลงพวกนี้กันอย่างบ้าคลั่ง เราเปิดเพลงชาติกันทุกเช้าเย็นติดๆกันมาเป็นสิบสิบปี เปิดมันทุกโรงเรียน ทุกสถานราชการ ตลาดสด สวนสาธารณะ ส่วนเพลงสรรเสริญพระบารมีก็ไม่ได้เปิดกันแค่ในโรงหนัง เพราะในโรงละครเวที คอนเสิร์ต งานกีฬา กิจกรรมข้าราชการ แม้แต่ค่ายลูกเสือก็เปิดกัน ประชาชนไทยถูกบังคับให้ฟังเพลงชาติและเพลงสรรเสริญกันอย่างพร่ำเพรื่อ เช่นเดียวกับการยืนเคารพเพลง จนเราไม่รู้จริงๆว่า เวลาที่เรายืนตรงให้กับเพลงพวกนี้ เรายืนกันเพราะภูมิใจในชาติ หรือยืนให้มันผ่านๆไป เพราะพลังกาลเทศะอันเข้มข้น กลับไปที่ประเทศอังกฤษ ก่อนที่จะยกเลิกธรรมเนียมยืนในโรงหนังไปไม่นาน ก็มีคนออกมาต่อต้านการเปิดเพลงในโรงหนังแบบขอไปที ว่านี่คือการหมิ่นพระเกียรติสถาบัน ควรเก็บเพลง God Save the Queen ไว้ใช้ในพิธีการที่สมพระเกียรติกับกษัตริย์จริงๆจะดีกว่า หรือข้ามซีกโลกไปที่อเมริกาที่มีอุดมการณ์รักชาติเข้มข้น ก็เลือกใช้เพลงชาติในโอกาสที่แตกต่างจากไทย เพลงชาติที่นานๆเปิดทีอย่างถูกที่ถูกเวลา ก็สร้างโมเมนต์มหัศจรรย์แบบนี้ได้
We will make America great again.
กลับมาที่ไทย ยิ่งในช่วงเวลาที่รัชกาลที่ 9 ได้รับความนิยมสูงสุด การยืนเคารพไม่ได้เป็นแค่เรื่องทำผิดกฎหมายเล็กๆ น้อยๆ หรือไร้มารยาทอีกต่อไป แต่กลายเป็นเรื่องคอขาดบาดตายของการไม่แสดงความรักชาติ และรักสถาบันกษัตริย์
แต่ตอนนั้นคือโกรธแล้วนะคะ หัวใจ โกรธมากแล้วอะ
โกรธเพราะ
ไม่ยืนเพลงสรรเสริญ ไม่ยืนเพลงสรรเสริญไม่ต้องอยู่แผ่นดินนี้
คือตอนนั้นเขาเตรียมจะดูหนังกันอยู่ด้วยนะ
ชี้หน้าด่าแล้วค่ะ ประมาณว่าออกไปเลย
การจับตาพฤติกรรมไม่รักชาติ กลายเป็นหนึ่งในพฤติกรรมพึงกระทำของคนรักชาติ หนึ่งในความแตกต่างสำคัญของการวิวาทด้วยเหตุไม่ยืนในโรงหนังระหว่างอังกฤษกับไทย คือประเทศหนึ่ง ให้คุณค่ากับเสรีภาพในการแสดงออกและหลักการประชาธิปไตยที่เข้มแข็งอย่างต่อเนื่อง
ผมเชื่อว่าถ้าคนอังกฤษไปด่าควีนอลิซาเบธด้วยภาษาแบบเนี้ยผมว่าติดคุกไปนานละ
But that's just not true, because in Britain you can say pretty much what you want about the Queen and you won't go to prison. It's very different from the situation here in Thailand.
ธรรมเนียมยืนในโรงหนังกลายเป็นหนึ่งในเรื่องศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่มีใครกล้าโต้แย้ง พร้อมกับความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับผู้ตั้งคำถามถึงสถาบันกษัตริย์ ทั้งผ่านพลเมืองผู้แข็งขันในการไล่เช็คความจงรักภักดีชาวบ้าน กับการบังคับใช้กฎหมายมาตรา 112 และกระแสรักในหลวงที่หนักหน่วง
นี่ในเวลาโรงเรียนเรียนหรือเปล่า นี่ปิดเทอมแล้วนะคะรู้ยัง
นานวันเข้า ความเข้มข้นของหน่วยเฝ้าระวังทางวัฒนธรรมด้วยหมัดด้วยตีนก็เยอะตามไปด้วย เรามาฟังเสียงจากปากผู้ประสบภัยไม่ยืนในโรงหนังกัน เชิญครับคุณมิ้น
ตอนนั้นไปดูหนังเป็นหนังผีฝรั่งเรื่องอะไรจำไม่ได้แล้วแล้วทีนี้มันมีคนข้างหลังเราอะตอนเพลงสรรเสริญขึ้นใช่ไหมคะเขาเหมือนเห็นเรานั่งอะเขาก็พูดเสียงดังเลยว่าแบบไอ้พวกไม่มีกษัตริย์เราก็แบบเป็นไรมากเปล่าอะไรเงี้ย
ก็ไม่นานมานี้ที่เทศกาลหนังอาเซียน คือเอาจริงๆทุกคนแทบไม่ยืนกันเลยนะแบบยืนแค่ประมาณแบบสองสามคนอย่างเงี้ยกระแสนั่งมันมาแล้วอะมันก็มีลุงคนหนึ่งที่แบบบ่นที่อะไรไม่รู้แบบทำไมไม่ยืนแบบพระมหากษัตริย์มีแบบบุญคุณต่อประเทศไทยต้องทดแทนคุณอะไรประมาณเนี้ยแบบมันมีคนอื่นมาพูดก่อนนะพูดดีๆแบบว่าเงียบด้วยนะคะในโรงหนังเงียบด้วยครับเขาก็ไม่ฟังเขาบ่นไปเรื่อยๆจนแบบไตเติ้ลหนังขึ้นแล้วก็เลยด่าไปแบบเงียบได้แล้วแบบไอ้เหี้ยแบบ เงียบแล้วเขาก็บ่นต่ออีกนิดนึงแบบแน่จริงมาเจอกูดิอะไรเงี้ยแล้วก็จบก็เลยไม่ได้ต่อเรื่องความยาวสาวความยืดอะไร
คือจริงๆจริงๆในแวดวงนักกิจกรรมอะครับเขาก็ไม่ยืนกันมาก่อนหน้าผมละมันก็เป็นคล้ายๆวัดปฏิบัติอะไรบางอย่างของนักกิจกรรมฝ่ายประชาธิปไตยอะไรประมาณนี้นะครับอาจจะมีบ้างนะแบบมีคนมองบ้างแต่คนไทยก็จะไม่ค่อยชอบเผชิญหน้ากันอยู่แล้วใช่ไหมถ้าพูดแบบตรงไปตรงมาคือผมบังเอิญแค่ซวยไปเจอคนนี้คนที่แบบเขาอาจจะแรงกว่าคนอื่นหน่อยแค่นั้นเอง
เมื่อถึงเวลาหนึ่งความอัดอั้นตันใจต่อธรรมเนียมดังกล่าวในหมู่ประชาชนกลับมากขึ้นเรื่อยๆ และนั่นทำให้เราต้องกลับไปดูคดีดัง ว่าด้วยการไม่ยืนในโรงหนังของชายคนนี้อีกครั้ง โชติศักดิ์ อ่อนสูง คดีที่เกิดขึ้นกับโชติศักดิ์ อ่อนสูงในปี 2550 นับเป็นบันทึกประวัติศาสตร์แรกๆที่ถูกบันทึกอยู่ในโลกออนไลน์เกี่ยวกับการไม่ยืนในโรงภาพยนตร์ นวมินทร์ปาป๊อปคอร์นและกระดาษใส่โชติศักดิ์เนื่องจากโชติศักดิ์ไม่ยอมยืนถวายความเคารพในโรงหนังรอบนั้นพร้อมกับเสียงปรบมือชอบใจจากผู้ชมอื่นๆในโรงหนัง
ทำไมไม่ยืนเพลงสรรเสริญ
โชติศักดิ์จึงโทรแจ้งตำรวจฟ้องนวมินทร์ในข้อหาทำร้ายร่างกายและหมิ่นประมาทซึ่งหน้าส่วนนวมินทร์ก็ฟ้องโชติศักดิ์กลับด้วยมาตรา 112 โชติศักดิ์ที่เป็นนักศึกษาธรรมศาสตร์และนักกิจกรรมการเมืองในเวลานั้นก็ผลักดันแคมเปญไม่ยืนไม่ใช่อาชญากรคิดต่างไม่ใช่อาชญากรรมแสดงออกว่าตราบใดที่การไม่ยืนไม่ได้ผิดกฎหมายทุกคนมีเสรีภาพที่จะยืนหรือนั่งได้
คือจริงๆมันก็เป็นแคมเปญเชิงตอบโต้นะปกป้องตัวเองในทางคดีด้วยคือมันมีสองทางเลือกว่าจะทำแบบเงียบๆหรือว่าอาจจะทำเป็นแคมเปญอะไรเงี้ยนะก็สุดท้ายผมก็ตัดสินใจว่าก็ทำแคมเปญ นะครับคิดว่าถ้าอยู่เงียบๆน่าจะเสี่ยงกว่า
ฝั่งเราเนี่ยมันไม่มีหรอกเรื่องหรอกผมใครไม่ยืนผมก็เอาก็เรื่องของคุณ
ก็จะมาสร้างเรื่องโกหกว่าไม่ยืนแล้วถูกทำร้ายเพื่อจะจุดประเด็น
ถูก ถูก ถูก
ฝ่ายกองเชียร์ยืนในโรงหนังอาจจะรู้สึกว่าปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นจากพวกชังชาติโดนนักการเมืองล้างสมองเยอะขึ้นความเคารพในชาติน้อยลงไปพร้อมกับมารยาทแต่หากมองไกลออกมาจากนอกโรงหนังที่กระแสปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ดังกระหึ่มแผ่นดินการไม่ยืนในโรงหนังกับการไปม็อบอาจเป็นหนังม้วนเดียวกันมาตรการล็อกดาวน์ความหวาดกลัวต่อโควิด -19 และการตัดสินใจที่จะไม่ไปเสี่ยงกับแก๊สน้ำตาและกระสุนยางในม็อบของมวลชนส่วนหนึ่งถูกระบายออกมาผ่านการไม่ยืนในโรงหนังแทนจากกรณีโชติศักดิ์ อ่อนสูงมาถึงขอให้มีความกล้าหาญที่จะยืนใช้เวลา10กว่าปีแต่ก็เป็น10กว่าปีที่ทำให้เราเห็นถึงความนิยมอันลดลงของสถาบันกษัตริย์ผ่านพื้นที่อันเฉพาะเจาะจงอย่างโรงหนังสุดท้ายเราอาจจะต้องกลับมาคุยกันถึงฟังก์ชันของโรงมหรสพเพื่อความบันเทิงแบบโรงหนังกับฟังก์ชันของเพลงสรรเสริญพระบารมีคงไม่มีใครซื้อตั๋วไปดูหนังเพื่อที่จะยืนทำความเคารพพระเจ้าอยู่หัวเป็นหลักหรอกใช่ไหมยิ่งไม่ต้องพูดถึงว่าการเอาเพลงสรรเสริญพระบารมีไปวางต่อคิวบรรดาโฆษณารถยนต์หรือซิมมือถือยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าเพลงสรรเสริญที่แท้ก็คือโฆษณาที่ผ่านการผลิตซ้ำและฉายกันอย่างต่อเนื่องยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์โรงหนังไทยหรือเปล่า
ผมเป็นคนไทยคนหนึ่งครับ ที่เคยสงสัยเหมือนกัน ว่าทำไมต้องยืนทุกครั้ง ที่เพลงสรรเสริญพระบารมีดังขึ้น ทำไมผมต้องยืน เพราะผมไม่เคยเห็นในหลวงนั่งเลย
นับวันกระแสไม่ยืนในโรงหนังในกรุงเทพหนาตาขึ้นเรื่อยๆจะยิ่งทำให้การเปิดเพลงสรรเสริญพระบารมีกลายเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นในโรงหนังอีกต่อไปหรือเปล่า
หนูว่าถ้า5 ปีอาจจะเป็นไปได้ถ้าปัญหานี้มันยังอยู่แต่ถ้าเร็วๆนี้หนูว่าไม่สมมติแบบเรานั่งอยู่แล้วแบบไอ้คนข้างหลังแบบวิ่งมาแทงเลยทำไมมึงไม่ยืนอะไรเงี้ยถ้าเกิดประเด็นนั้นขึ้นอ่ะมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงสักอย่าง
มันไม่จำเป็นอยู่แล้วอ่ะมันคนจะมาดูหนังอะจะมาฟังเพลงสรรเสริญทำไมเหมือนเราดูหนังที่ต่างประเทศครั้งแรกตอนไปดูเทศกาลปูซานช็อกมากคือมันขึ้นแบบ title เป็นสปอนเซอร์ของเทศกาลขึ้นมาแล้วก็หนังก็ฉายเลยโอ้ไม่ต้องยืนเลยเนี่ย
ผมว่าด้านหนึ่งเราก็อาจจะเคลมไม่ได้นะว่าคนทั้งหมดที่ไม่ยืนเนี่ยเป็นเพราะว่า ตื่นตัวทางการเมืองต้องการปฏิรูปสถาบันอะไรเงี้ยนะครับเขาอาจจะแบบก็ขี้เกียจยืนเฉยๆแต่คือด้านหนึ่งมันก็สามารถวัดได้เหมือนกันว่าความนิยมของสถาบันกษัตริย์เนี่ยการยืนเพื่อเคารพกับการได้นั่งสบายๆ 2-3 นาทีเนี่ยคนเลือกการนั่งสบายๆมากกว่า
หากคุณชื่นชอบคอนเทนต์ดีๆ คลิปดีๆ จาก Common School อย่าลืม subscribe ใน channel YouTube Common School ของเรานะคะ แล้วก็กดกระดิ่ง notification ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกคลิปค่ะ